สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการยอดเชฟไทยครับแปดโมงครึ่งเช้าๆแบบนี้ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ครับมาพบกันก็มีสองเมนูมาฝากท่านผู้ชมครับเรียกว่าเป็นเมนูปูแซบกันดีกว่าครับเมนูแรกครับเป็นเนื้อปูก้ามอ่อนผัดกะเพราครับมีเทคนิคต่างๆครับวิธีการผัดกะเพราอย่างอร่อยที่สุดท่านผู้ชมครับเป็นเมนูง่ายๆก็จริงครับแต่มีเทคนิคครับที่ทำให้ท่านผู้ชมผัดแล้วอร่อยครับเมนูที่สองครับเป็นต้มข่าปูทะเลครับเรียกว่าเอาปูทะเลเนี่ยเอามาต้มข่ากันจะมีวิธียังไงที่จะทำให้ปูนี้ไม่คาวท่านผู้ชมครับติดตามชมกันดูนะครับทั้งสองเมนูเรียกว่าแซ่บๆกันเลยนะครับแต่ตอนนี้ครับผมพาท่านผู้ชมไปตลาดครับไปเลือกซื้อเนื้อปูแบบก้ามอ่อนกันก่อนครับตามผมมาเลยครับ นี่พาท่านผู้ชมมาที่แผงปูนี่ครับเราจะมาหาเนื้อปูก้ามอ่อนเรามีปูก้ามอ่อนอยู่ตรงนี้ครับนี่ นี่แต่มันมันเล็กนะใหญ่กว่านี้ไม่มีใช่ไหม อืมไม่ใหญ่ดีกว่า นี่มันเหมือนกันไซส์เดียวกัน เลยโลเท่าไหร่นี่คือถุงเท่าไหร่เนี่ย นี่เท่าไหร่เนี่ย โลเท่าไหร่นะนี่
นี่สามร้อยอันนี้คิดไปเจ็ดร้อยห้าสิบ
อ๋อ
อายุแปด
มันเล็กไปหน่อยเนาะแต่ว่าโอเคคิดว่าหวานก็น่าจะอร่อย เรียบร้อยครับ สามร้อยเนื้อปูก้ามอ่อนผัดกะเพราท่านผู้ชมครับตามมาเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาในครัวแล้วก็ผมพาท่านผู้ชมไปซื้อ ก้ามอ่อนครับวันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราเนื้อปูที่ใช้ส่วนของก้ามอ่อนครับเป็นก้ามอ่อนผัดกะเพราครับเนื้อปูเนี่ยถ้าเราไปเลือกในตลาดเนี่ยเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านไปเนี่ยมันจะมีเนื้อปูที่แกะแล้วเนี่ยเยอะมากเลยนะครับจะเป็นกันเชียงกันเชียงปูที่มีกันเชียงอยู่แล้วที่ติดกับเนื้อนะครับอันนี้ก็แบบหนึ่งตัวเนื้ออย่างเดียวที่ไม่มีไม่มีขาเลยก็อีกแบบหนึ่งนะครับนี่สองแบบแล้วนะครับที่เขาแกะกันแล้วก้ามอ่อนนี่ก็อีกแบบหนึ่งแล้วก็เนื้อส่วนอกอีกแบบหนึ่งครับแล้วก็ก้ามหนีบอีกแบบหนึ่งนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับว่าเวลาเราเลือกซื้อปูเนี่ยมีถึงห้าแบบฉะนั้นก้ามหนีบเนี่ยเวลาเราเลือกซื้อก้ามหนีบก้ามหนีบคือก้ามที่อย่างเงี้ย นะครับ ก้ามหนีบเนี่ยเวลาแกะเนี่ยเอาไปผัดกะเพราหรือเอาไปทำอะไรเราเวลากินเนี่ยจะเขาจะมีเปลือกเล็กๆอยู่ในในเนื้อนะครับเรียกว่าอย่างนั้นนะครับมันก็จะรำคาญหน่อยแต่ถ้าเราไปซื้อก้ามหนีบเนี่ยบอกเขาแบบที่เอาเปลือกเล็กๆด้านในเนื้อออกซะก่อนมันก็จะเหนือเนื้อเปล่าๆนะครับท่านผู้ชมครับเนื้อเปล่าๆอันนั้นก็อร่อยเหมือนกันแต่เวลารูปทรงเวลามันไปผัดแล้วเนี่ยมันจะแตกมันจะไม่ได้เป็นตัวนะครับมันจะลุยๆๆไปแต่ว่าถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมเนี่ยเอ่ออยากได้ก้ามอ่อนอย่างที่ผมซื้อเนี่ยอันนี้สะดวกสุดครับ นะครับแล้วก็ราคาจะถูกกว่าถูกกว่ากันเชียงปู เพราะกันเชียงปูเนี่ยจะเป็นก้อนกลมสวยเลย ยิ่งคอร์โซใหญ่หน่อยเนี่ยกระป๋องหนึ่งหรือ สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับขายเป็นกระป๋องเนี่ยอย่างนั้นกระป๋องหนึ่งเกิดเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย เลยนะครับ สองพันสองร้อย อย่างเงี้ยนะครับเหมือนที่เขาไปทำไข่เจียวแล้วราคาแพงๆกันนะครับแต่ว่าถ้าเราทำผัดกะเพราอย่างนี้ก้ามอ่อนจะอยู่ในกระทะได้ดีกว่าไม่เละนะครับไม่ลุ่ยก้ามอ่อนนี่แหละครับที่จะผัดแล้วยังคงสภาพตัวก้ามเหมือนเดิมแล้วก็จะเคี้ยวแล้วก็จะไม่เละลงไปนี่แหละครับเนื้ออกของปูเวลาผัดก็จะเป็นขุยๆเหมือนกันครับแล้วเอาไปทำไส้อะไรก็ได้แต่ว่ามาผัดแบบนี้ไม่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 เหมาะเท่าไหร่มันจะอุ้มน้ำแฉะน้ำเปล่าๆเพราะนั้นเวลาเลือกซื้อนะครับเลือกตามที่ท่านผู้ชมอยากจะได้แต่ผมก็แนะนำนะครับว่าเลือกก้ามอ่อนนะครับง่ายสุดครับไม่ต้องซื้อของแพงมาผัดเสียของเปล่าๆนะครับถ้าซื้อกันเชียงปูอย่างเงี้ยนะครับเอาแต่เนื้ออันนั้นแพงครับแพงกว่าก้ามอ่อนเยอะเลยครับเรามาทำข้าวผัดผสมกันก็ได้ใช้ก้ามอ่อนผสมด้วยก็ได้นะครับแต่ท่านผู้ชมครับเวลาเลือกซื้อปูที่เราซื้อสดจากตลาดเนี่ยจะต่างกับปูที่เราซื้อในกระป๋องในกระป๋องเนี่ยเขาผ่านพาสเจอไรส์ก็คือผ่านอุณหภูมิที่ร้อยองศานานๆหรือมากกว่าร้อยองศานานๆเนี่ยนะครับแล้วก็เก็บได้เป็นปีแต่ต้องอยู่ในสี่องศานะครับคืออยู่ในตู้เย็นห้ามเปิดกระป๋องอยู่ได้นานแต่ถ้าเราซื้อแบบตลาดมาแบบนี้ท่านผู้ชมครับอย่าไปซื้อมาเยอะนะครับเพราะมันเก็บแบบเขาไม่ได้มันจะเสียเร็วถ้าจะเก็บให้ดีก็คือเก็บเป็นถุงเล็กๆเล็กๆนะครับไว้ในตู้เย็นก็ไม่ดีผูกแล้วก็ใส่ในน้ำแข็งท่านผู้ชมครับอย่าให้น้ำเข้านะครับผูกให้สนิทเลยแล้วหมักในน้ำแข็งให้เป็นเล็กๆหน่อยแบนๆหน่อยยิ่งดีครับเวลาท่านผู้ชมไปตลาดไปเดินตลาดสดไม่มีใครขายปูเนื้อปูที่แกะแล้วเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะครับไม่มีเพราะมันจะเสียเร็วเวลาออกมาจากออกมาจากถังหมักน้ำแข็งก็ต้องบางๆอย่างนี้ครับแล้วก็มาวางไว้บนน้ำแข็งเพื่อให้ความเย็นถนอมตัวเนื้อปูเอาไว้เพราะฉะนั้นเวลาท่านผู้ชมซื้อมาถ้าเหลือก็ดีอย่างเดียวครับใส่ถุงผูกใส่น้ำแข็งนะครับใส่ในถังน้ำแข็งมันจะได้อยู่นานหน่อยแต่ถ้าซื้อกระป๋อง นะครับกระป๋องเนี่ยเราไม่ต้องเปิดอยู่ได้เป็นปีเขาเคลมว่าเขาอยู่ได้เป็นปีเพราะว่าผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วนะครับแต่ถ้าถามว่าสดไหมก็สดเหมือนกันแต่ถ้าเปิดเมื่อไหร่ก็ต้องออกจากกระป๋องนะครับเพราะกระป๋องเป็นสนิม ก็เหมือนกันครับก็ต้องมาทำแบบที่ผมบอกเหมือนปู ที่เป็นก้ามอ่อนแบบนี้เอาละครับกะเพรามีหลายอย่างนะครับกะเพราปลาหมึกกะเพรากุ้งกะเพราหมูกะเพราไก่มีเยอะไปหมดอยากจะได้ผัดกะเพราเยอะไปหมดแต่หลักใหญ่ของผัดกะเพราเนี่ยเนื่องจากปูเนี่ยถ้าสดมากๆเขาจะไม่มีกลิ่นคาวเราก็เลยไม่มีข่าไม่มีอะไรเลยครับมีพริกกับกระเทียมสองอย่างสามารถที่จะทำกะเพราแบบนี้ได้แล้วครับแล้วพริกครับท่านผู้ชมครับได้พริกที่เป็นพริกแดงกับพริกขี้หนูสวนเล็กเนี่ยนะครับมาผสมกันแล้วตำกับกระเทียมนี้กระเทียมเวลาท่านผู้ชมเลือกซื้อกระเทียมกระเทียมเนี่ยอย่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าแช่ตู้เย็นก็ได้นะครับแต่อย่าให้เปียกน้ำเวลาเลือกซื้ออันนี้ก็ใช้กระเทียมไทยครับกระเทียมไทยเนี่ยเวลาเลือกซื้อท่านผู้ชมก็อย่าไปใช้ไอ้พี่มันเป็นเหี่ยวๆแห้งๆอย่างนี้นะครับหรือว่าเป็นสีดำๆแบบนี้มันเป็นรา อย่าไปใช้แล้วกัน เวลาใช้ก็นี่มาดูหน่อยแบบนี้เลือกก่อนครับ เอาเม็ดเต็ม เอาเม็ดเต็มเม็ดเหี่ยวแบบนี้เอาคัดออกอย่าไปใส่ นะครับ อย่างนี้ท่านผู้ชมครับ แต่ใช้กระเทียมไทยนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่กระเทียมจีนนะครับ ต้องกระเทียมไทยเท่านั้น ผัดกะเพรา แล้วก็พริกครับนี่ผมใช้พริกแดงด้วยเพื่อเวลาใส่แล้วมีสีสันหน่อยนะครับ แล้วก็พริกเม็ดเล็กพริกขี้หนูนะครับ ใส่ลงไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเราตำในครกครับ เอาละครับ เหลือสุดท้ายครับ เพราะเราผัดกะเพราเราเลยต้องมีใบกะเพราท่านผู้ชมครับใบกะเพราที่เป็นใบกะเพราที่ซื้อในใบเล็ก ๆ แบบนี้กะเพราบ้านอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ ใบเล็กๆ แล้วจะมีก้านบางก้านติดสีม่วงหน่อยอย่างนี้ครับ แล้วพันกะเพราแบบนี้เนี่ยใบเล็กแบบนี้หอมฉุนแหละครับท่านผู้ชมครับ เรียกว่าถ้าใบใหญ่ๆเนี่ยเป็นกะเพราที่ชั่งน้ำหนักอย่างเดียว มีใบหนักใบใหญ่ มีกลิ่นเหมือนกัน แต่จะไม่จัดจ้านเหมือนกับใบเล็กๆแบบนี้นั้นท่านผู้ชมเวลาเลือกซื้อซื้อกะเพราบ้านใบเล็กแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ต้องเลือกใบใหญ่โตมโหฬารเล็กๆแบบนี้ แล้วถ้าเป็นสีแดงได้ยิ่งอร่อยครับ เป็นกะเพราบ้านสีแดงนะครับ หายากมากแต่ถ้ามีก็ดีครับ แต่ไม่มีก็ใช้กะเพราบ้านใบเล็กแบบนี้ก็จะหอมนะครับท่านผู้ชมเวลาไปตลาดเลือกเจอใบเล็กแบบนี้นะก็เจอใบใหญ่ลองขยำดูแล้วก็ดมดูก็ได้ ก็จะรู้นะครับว่าไอ้ตัวเล็กของเราไอ้กะเพราใบเล็กของเราเนี่ยจะหอมมากกว่านี้เยอะเลยครับมากกว่าไอ้ใบใหญ่ๆเยอะเลยเอาละครับท่านผู้ชมครับก้ามปูอ่อนผัดกะเพราเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะสะดวกง่ายและอร่อยขนาดไหนครับสักครู่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับครบแล้วอยู่ตรงนี้ครับผมมีนี่กระเทียมไทยที่เลือกเมื่อกี้แล้วที่บอกท่านผู้ชมครับว่าเราเลือกแบบนี้ผมไม่แกะเลย ผมเอาทั้งเปลือกเลยนี่ เสร็จแล้วก็ดูที่ใบกะเพราครับท่านผู้ชมครับเราอยากจะได้ใบกะเพราที่เขานี่ เยอะๆครับเลยต้องเด็ดเขาแบบหมดนี่แหละผมจะใช้หมดเลยเพราะกะเพราเวลาใส่ลงไปในผัดกะเพราแล้วมันยุบแล้วเวลาผัดมันแล้วเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยมันต่างกันจริงๆครับได้ความหอมความเผ็ดร้อนที่ต่างกันเลยเพราะฉะนั้นนี่แหละครับกะเพราที่เราควรจะเลือกปลูกเนี่ยน่าจะปลูกกะเพราบ้านที่ใบเล็กๆนะครับถ้าได้สีม่วงด้วยยิ่งดีกะเพราใบใหญ่ยังไงก็ไม่อร่อยครับ เอาละครับ กะเพราเราผ่านน้ำหน่อยครับล้าง เอาละครับเราได้กะเพราล้างรอไว้แล้วเรียบร้อยพริกครับผมใช้พริกแดงจินดาแล้วก็พริกขี้หนูสวนด้วย ตามเลยครับ เอาละครับกะเพราเราก็ไม่ต้องแบบพริกกะเพราไม่ต้องแบบละเอียด เราก็จะเริ่มเลยครับ โอเค เอาละครับตั้งกระทะแล้วเรียบร้อยใส่น้ำมันครับ นี่ท่านผู้ชมครับเสร็จแล้วเราใส่ พริกกระเทียมเราเลยครับ ผัดให้เขาหอมก่อนเลยครับ พริกกระเทียมครับ ผมจะผัดแบบนี้นะครับให้เขาหอมก่อนแล้วเดี๋ยวปรุงรสเลยเพราะว่าเนื้อปูเราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปเคล้าอยู่ในกระทะจนนานจนเสียของหมดนะครับ ใหม่เรียบร้อยเนื้อปูเวลาได้มาแล้วก็ชิมซะหน่อยแต่ถ้าสมมติต้องการที่จะนึ่งให้ร้อนก่อนก็ได้ไม่เป็นไรแต่นึ่งแป๊บเดียวนะครับไม่เกินสองนาทีปู บางๆอย่างนี้แล้วก็นึ่งนะครับแต่ผมเนี่ยผมได้ของสดมาเมื่อเช้าผมชิมแล้ว เราก็ผัดให้หอม แล้วเดี๋ยวปรุงรสครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราแล้วก็ใส่ปูเคล้าจบเลยท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาเราได้ซื้อปูเนี่ย เวลาเราชิมปูเนี่ยสดก็คือได้ความหวานของเขานะครับแต่ว่าเวลาเรากินปูแล้วจะมีแบบสักๆเละอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้อันนั้นไม่สดครับเอาละครับเรา ได้กระเทียมเราหอมแล้วผมลดไฟนะครับตอนนี้ผมจะปรุงครับ น้ำปลาครับ ผมใช้ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันหอยหน่อยครับ เสร็จแล้วน้ำตาลปี๊บครับ ตกไปแล้วพอดี เอาละทีนี้ก็ ไฟอ่อนๆอย่างเงี้ยผัดครับ ผัดให้น้ำตาลปี๊บละลาย กับพริกครับ โอ้ เสร็จแล้ว ใบกะเพราครับ เร่งไฟ ใส่เนื้อปูลงไปเลย นะครับ เราผัดให้ใบสลบ เนื้อปูร้อนอีกหน่อยก่อน ถ้าอยู่ในครัวนี้จะได้กลิ่นใบกะเพราหอมมากๆครับท่านผู้ชมครับ มั่นใจว่าเนื้อปูร้อนอีกครั้งหนึ่งก็ใช้ได้แล้วครับ เรียบร้อย นี่แหละครับท่านผู้ชมครับก้ามปูอ่อนผัดกะเพราครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ อืม เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก้ามปูอ่อนผัดกะเพราครับต้องชิมครับผัดนี่แบบกินฟุ้งเลยครับ เราปรุงรสก่อนเราใช้พริกกับกระเทียมผัดจนหอมนะครับแล้วก็ปรุงรสวิธีนี้เนี่ยทำให้พริกกับกระเทียมหอมมากๆเลยท่านผู้ชมครับหอมก่อนที่เราจะปรุงเครื่องนะครับในระหว่างเดียวกันเนื้อปูเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่เหมือนกับผัดกะเพราหมูกะเพราไก่กะเพราเนื้อนะครับเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยเราต้องรวนเขา ให้เขาแห้งอีกรอบหนึ่งถึงจะหอมนะครับแต่อันนี้ไม่ต้องแล้วเนื้อปูใส่สุดท้ายพร้อมๆกับใบกะเพราใบเล็กๆของเรานี่ท่านผู้ชมครับโอ้โห หนึ่งครับหอมครับสองเนี่ยมีความเค็มกับความหวานของเนื้อปูไปด้วยกันนะไอตัวน้ำมันหอยไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะครับซีอิ๊วขาวไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แต่ได้ความหอมซึ่งไม่ได้คาวมากเพราะเนื้อปูเนี่ยมันไม่มีกลิ่นคาวเพราะมันสดมากนะครับใบกะเพราครับที่เผ็ดร้อนจัดจ้านกินไปแล้วเนี่ยกลืนไปแล้วระหว่างพูดเนี่ยในลำคอเรายังเผ็ดกะเพราอยู่เลยนะครับเผ็ดร้อนอยู่ตรงคอเลยถ้าพริกเนี่ยอยู่ตรงอยู่ตรงข้างๆลิ้นเนี่ยยังเผ็ดอยู่แต่ในคอเนี่ยเผ็ดด้วยกะเพราเพราะฉะนั้นอันนี้และแก้หวัดได้อย่างดีเลยท่านผู้ชมครับเรียกว่า เอาไปทำดูเถอะครับเทคนิคแบบนี้ทำแบบนี้กับปูนะครับได้เลยกันเชียงปูเนื้ออกปูนะครับก้ามหนีบได้เลยนะครับแล้วก็ก้ามอ่อนแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยหรือจะเป็นปูทาราบะปูอะไรที่ท่านผู้ชมมีอยู่ใช้ได้เลยครับเทคนิคเดียวกันเอาละครับท่านผู้ชมครับเมนูแรกเราเป็นปูแล้วเมนูที่สองก็จะเป็นต้มข่าปูทะเลครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ก่อนครับแล้วเดี๋ยวมาพบต้มข่าปูทะเลกันครับ